โอเคครับ นี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการใส่ผ้าเบรกหลังของ gpx Demon ครับ เป็น gr สองร้อย อาร์ ครับ อ่ะ นี่ก็เป็นผ้าเบรกนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดนะครับ ดับแรกก็ใช้หกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับ ตัวนี้เราก็ ขันตรงนี้ออกก่อนเนาะ จะเป็นในตัวเล็กๆแบบนี้ออกมา หืม แน่นมาก เดิมครับก็ขันในตัวหนอนยาวๆตัวนี้ คลายมันออกมา เสร็จแล้วก็ดึงออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เก็บไว้ดีครับ เดี๋ยวหายตัวนี้ หายาก แล้วก็ดึงผ้าเบรกเก่าออกมานะครับ ตัวนี้ก็สามารถดึงออกมาได้เลย มาดูของเก่าดู ทำไมเป็นแบบนี้ ครับ ก็ดึงออกมา แต่จริงๆก็สามารถใช้ได้อยู่ประมาณเดือนสองเดือน แต่ว่ามันก็นี่มันมีรอยแล้วมันอาจจะ เสียดสีก้อนหินไปกินผ้าเบรก นี่ แผนกล้อง ก็จะอยู่ในลักษณะประมาณแบบนี้นะครับ ทีนี้ตอนเราใส่ เราจะใส่เนี่ยมันใส่ไม่ได้แน่นอนนะ ก็ต้องทำการ ทำการแงะออกก่อน แงะปั๊มออก แงะออก โอเค เอาเยอะๆให้เราใส่ง่ายๆ ติดครับ ใส่ไม่ได้ โอเค ทีนี้เราก็ใช้ประแจ เบอร์ เบอร์สิบสองหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค เบอร์สิบสอง คลายตัวนี้ออก หลังจากที่เราแงะปั๊มออกได้นะครับ ตัวนี้มันก็จะอยู่โล่งๆแบบนี้ เดินเข้ามา ก็จะโล่งๆ เราก็จะใส่ผ้าเบรกเข้าไปเลย แต่ปัญหาที่เราเจอก็คือ ตรงนี้มันจะฟิตมันใส่ไม่ได้ให้เรา นั่นแหละ ทำการคลายน็อตตัวนี้นิดนึง แล้วก็ ดึงตัวนี้ออก โยกตัวนี้ออก มันจะโยกได้ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ มันจะโยกได้เนี่ย ดันเข้าดันออกได้ครับ ตรงนี้มันจะทำให้เราใส่ง่าย โอเค ก็ทำการใส่ผ้าเบรกเข้าไปฝั่งซ้ายก่อน ก็ใส่เหมือนเดิมครับ ฝั่งขวา โอเค แล้วก็ใส่ตัวหนอนเข้าไปนะครับ เหมือนเดิม ตัวนี้ โอเค ก็ทำการขันให้แน่น ปุ๊บ แค่พอตึงมือก็พอ ก็ตามด้วยตัวเล็กๆตัวนี้ โอเคครับ เรียบร้อย แล้วก็ทำการเบรกย้ำๆให้ผ้าเบรกตัวนี้มันติดจาน โอเค เรียบร้อย ก็ปัญหาที่เจอก็คือ เวลาเราใส่ผ้าเบรกไปฝั่งซ้าย เพราะว่าเป็นผ้าเบรกใหม่มันจะหนามาก เราจะใส่ยากตัวนี้ปัญหาที่เจอเราก็ทำการคลายตัวนี้ออก แล้วก็ตัวนี้ออก สามารถจับโยกออกได้ซ้ายขวา ปัญหาที่เจอก็มีแค่นี้ครับ ถ้าเกิด เอ่อ ถ้าเกิดเวลาเราใส่ผ้าเบรก ก็เสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้ ขอบคุณครับ